กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ อย่างที่เรียนให้ได้รับทราบนะคะ ในช่วงนี้จะพามาเกาะติดการอบรมหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super แอล บี เอ ที่ตลอดระยะเวลาของหลักสูตร จะได้มีโอกาสรับฟังวิทยากร ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในด้านต่างๆ มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับทราบ เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ทั้งกับการดำเนินธุรกิจและการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ รายละเอียดที่น่าสนใจของ Super แอล บี เอ ในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างไปติดตามด้วยกันค่ะ
ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่ หนึ่ง รับฟังการบรรยายเรื่อง การค้าระหว่างประเทศกับจีน อุปสรรคและความท้าทายกับโอกาสของธุรกิจไทย โดยดรอาร์มตั้งนิรันดร คณะนิติศาสตร์และศูนย์จีนศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่าเรื่องที่เป็นความท้าทายที่สุดสำหรับประเทศไทย นั่นคือเรื่องคลื่นสินค้าและการไหลมหาศาลของทุนจีน สินค้าจีน และเศรษฐกิจจีนที่อาจจะตกต่ำไปอีกนาน ขณะที่การเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา ทรัมป์มีโอกาสสูงที่จะกลับมาในแบบคนละเวอร์ชันกับทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ เพราะทรัมป์ประกาศทุกวันว่าจะเลิกระบบกฎเกณฑ์เศรษฐกิจอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันส่วนกฎหมายเศรษฐกิจระหว่างประเทศอยู่บนพื้นฐานของหลักการทางเศรษฐศาสตร์ที่เรียกกันว่า comparative advantage หรือความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบ เป็นการผลิตสินค้าที่มีความถนัดแล้วค้าขายกันเพื่อให้ได้ประโยชน์ทั้งคู่ การเลือกตั้งสหรัฐ ไบเดนและแฮร์ริสมาพร้อมกับทฤษฎีใหม่ที่ไม่ใช่ comparative advantage เรียกว่า supply chain security หรือความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ฐานการผลิตในประเทศที่มีราคาถูก แต่ต้องดูความเป็นมิตร หรือ friendshoring ซึ่งตามนโยบายของไบเดนกับแฮร์ริส ไม่ไปผลิตในจีน แต่ผลิตในเวียดนามแทนการนำเข้าจากจีนและเวียดนามส่วนทรัมป์ประกาศว่าไม่ได้ต้องการเพียงแค่ย้ายโรงงานจากจีนไปเวียดนาม แต่ต้องการให้โรงงานย้ายกลับมาอเมริกา และถ้าทำได้จะขึ้นกำแพงภาษีอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ในแบบที่ไม่สนใจกฎเกณฑ์ใดๆของการค้าระหว่างประเทศ เศรษฐกิจจีนเกิดปัญหาความเชื่อมั่น ตั้งแต่เกิดวิกฤตอสังหาริมทรัพย์เป็นเวลา สาม ปี คนจีนยากจนลง และตัดสินใจไม่ใช้จ่ายกับการท่องเที่ยว เพราะต้องการเก็บเงินเมื่อคนจีนหยุดการซื้อขาย จีนก็ต้องผลิตน้อยลง ถือเป็นวิกฤตเศรษฐกิจขาลง สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เปิดเมืองเป็นเวลา สอง ปี รัฐบาลจีนบอกว่าเศรษฐกิจจีนที่ไม่ดีเป็นผลมาจากการปิดเมือง แต่เมื่อเปิดเมืองแล้วจะค่อยๆฟื้นตัว เป็นผลมาจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดจากรัฐบาลจีนเจาะฟองสบู่ของตัวเอง เพราะรัฐบาลจีนกลัวจะเกิดวิกฤตในอนาคตเมื่ออสังหาริมทรัพย์ดีขึ้น เศรษฐกิจจีนก็จะดีขึ้น เพราะพื้นฐานเศรษฐกิจแข็งแกร่ง แต่ที่ผ่านมายังไม่ดีขึ้นและยังคงเป็นช่วงขาลง ฉะนั้นการกระตุ้นใหญ่ของรัฐบาลจีนที่ผ่านมา มีเป้าหมายต้องการที่จะหยุดวงจรขาลง เรียกความเชื่อมั่น แต่ไม่มีเป้าหมายฟื้นภาคอสังหาริมทรัพย์ให้กลับมา หรือให้เศรษฐกิจโตร้อยละแปดถึงร้อยละสิบเหมือนกับในอดีต แต่จะอยู่ที่ร้อยละห้าและอาจจะลดลงไปมากกว่านี้ จุดประสงค์ของการกระตุ้นเศรษฐกิจจีน จึงเป็นเพียงแค่การหยุดเลือดไม่ให้ตกต่ำไปมากกว่านี้ โดยครอบคลุมทั้งสามเรื่อง คือทั้งนโยบาย การเพิ่มสภาพคล่อง และการปล่อยสินเชื่อ การพยุงภาคอสังหาริมทรัพย์เป็นนโยบายที่ผ่อนคลายที่สุด มีการแก้กฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆ ในเรื่องการถือครองอสังหาริมทรัพย์ และเครื่องมือในการสนับสนุนตลาดหุ้น ปล่อยกองทุน ปล่อยสินเชื่อให้บริษัทไปกู้มาซื้อหุ้น ภายใต้สมมติฐานที่ว่าราคาหุ้นจีนต่ำ และบูโรจีนก็ประกาศเสริมมาตรการทางการคลัง รวมทั้งมีการแจกเงินกลุ่มเปราะบาง แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง ว่าเศรษฐกิจจีนในระยะใหม่จะเติบโตที่ร้อยละสามถึงร้อยละห้า เพราะภาคอสังหาริมทรัพย์ไม่กลับมาอีกแล้ว จากสงครามการค้าสหรัฐและยุโรป และทิศทางการชะลอตัวของการบริโภค ส่วนการลงทุนเป็นทิศทางระยะยาวทางเดียวที่จะเติบโตคือเอาเงินไปลงทุนในภาคอุตสาหกรรมใหม่ที่เป็นอุตสาหกรรมการผลิต แต่ระหว่างการเปลี่ยนผ่าน จีนต้องรักษาอุตสาหกรรมเก่าเอาไว้ให้ได้ แล้วค่อยๆเปลี่ยนผ่าน ซึ่งอุตสาหกรรมเหล็กของไทยที่กำลังวิกฤต เพราะอุตสาหกรรมเก่าของจีน คืออุตสาหกรรมเหล็กยังคงต้องการผลิตเท่าเดิมเพื่อการจ้างงานให้คนมีรายได้ และให้ จี ดี พี เหมือนเดิม แต่ดีมานด์หรือความต้องการในประเทศไม่เหมือนเดิม จึงต้องส่งกำลังการผลิตส่วนเกินมายังประเทศไทยและประเทศอื่นๆ อุตสาหกรรมใหม่ของจีนคือ สาม อุตสาหกรรม ได้แก่โซลาร์เซลล์ รถยนต์ไฟฟ้า อี วี ลิเธียม ไอออน แบตเตอรี่ ซึ่งจะไปทั่วโลกแต่ยุโรปและอเมริกาเห็นว่าถ้าให้นำเข้ามาจะส่งผลกระทบกับบริษัทในประเทศ จึงมีการตั้งกำแพงภาษี จีนจึงหันมาที่อาเซียนและไทย ขณะที่เศรษฐกิจเก่าของจีนคือ สาม โอ ได้แก่ เฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ในการเลือกตั้งสหรัฐมีผลต่อทิศทางสงครามการค้ากับจีน ถ้าแฮร์ริสชนะการเลือกตั้งนโยบายการค้าคงไม่แตกต่างจากไบเดนโดยจะเน้นอุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์ คือการตั้งกำแพงภาษีต่อรถยนต์ อี วี โซลาร์เซลล์ แบตเตอรี่ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ยังซื้อสินค้าบางอย่าง เรียกว่าเป็นการแยกห่วงโซ่เศรษฐกิจแบบไม่ขาด และเป็นการกระจายความเสี่ยงออกจากจีน ไม่เน้นสงครามการค้า เน้นการตั้งกฎเกณฑ์ทางกฎหมายในการจัดการกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีน ด้วยการตั้งข้อจำกัดกับการส่งออกเทคโนโลยีที่สำคัญให้กับจีน เช่น อุตสาหกรรมชิปที่ต้องใช้ซอฟต์แวร์จากอเมริกา และเครื่องจักรจากอเมริกา รวมถึงออกกฎห้ามญี่ปุ่นส่งซอฟต์แวร์ชิ้นส่วนต่างๆ เครื่องจักรและชิปไฮเทคที่สุดให้กับเมืองจีน ซึ่งอุตสาหกรรมชิปมีความสำคัญในการผลิตสมาร์ทโฟน แล็ปท็อป อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จึงเป็นหัวใจของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ซึ่งก็รวมไปถึงอาวุธยุคใหม่ทั้งหมด และ เอ ไอ ที่ต้องมีการประมวลผลด้วยชิป ขณะที่นโยบายของทรัมป์จะเน้น trade war และไม่มีปัญหาที่โรงงานรถยนต์จีนมาลงทุนที่อเมริกา แต่ trade war จะแรงขึ้น และเปลี่ยนทิศทางการค้าระหว่างประเทศกับจีนและทั่วโลก ให้เกิดการทำลายล้างกฎเกณฑ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศขององค์การการค้าโลก ที่เป็นพื้นฐานของระบบการค้าเสรีที่มีมาต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ ปี หลังการสิ้นสุดยุคสงครามเย็น และจะแรงขึ้นจะขึ้นกำแพงภาษีของสินค้าจีนร้อยละหกสิบ หรือ สี่ เท่าจากเดิม และจะมีการขึ้นกำแพงภาษีสินค้าทั่วโลกร้อยละสิบ ตอนนี้จึงถือเป็นยุควิกฤตของกฎเกณฑ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ถ้าหากทรัมป์ สองจุดศูนย์ ชนะการเลือกตั้ง จะเกิดแรงกดดันต่อเงินเฟ้ออเมริกา ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ธนาคารกลางสหรัฐ เปลี่ยนทิศทางนโยบายดอกเบี้ย และอาจเข้าสู่หนทางของนโยบายที่ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยุทธศาสตร์จีนต้องเอาประเทศกำลังพัฒนามาแทนอเมริกากับยุโรป ได้แก่ประเทศในละตินอเมริกา แอฟริกา ตะวันออกกลาง อาเซียน ทั้งในฐานะของการเป็นตลาดและแหล่งลงทุน จึงเป็นภูมิศาสตร์เศรษฐกิจโลกที่เปลี่ยนแปลงจากเดิม ระหว่างห่วงโซ่สหรัฐเชื่อมโลกกับห่วงโซ่จีนเชื่อมโลก ส่วนตัวเสนอว่าการค้าระหว่างประเทศกับจีนจะเป็นเทรนด์ระยะยาวของคลื่นสินค้ากับทุนจีนที่จะไหลเข้ามาในอาเซียนและไทยปัจจุบันอาเซียนขึ้นมาเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งกับจีนแทนที่สหรัฐ อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบ คืออุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมเหล็ก อุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมเซรามิก ปิโตรเคมี อุตสาหกรรมพลาสติก สินค้าอุปโภคบริโภค เป็นความท้าทายกับการค้าระหว่างประเทศกับจีน ทางออกแรกของรัฐบาลไทย นั่นคือต้องห้ามมาตรการ ยี่สิบแปด หน่วยงาน เดินหน้าแก้ปัญหานำเข้า การจัดจำหน่ายสินค้าไม่ได้มาตรฐาน ราคาต่ำจากต่างประเทศ ดูแลผู้บริโภค เอส เอ็ม อี ไทยเข้มงวดในการใช้กฎหมายกฎระเบียบที่มีอยู่ ข้อเสนอแนะส่วนตัว คือการตั้งรับต้องมีการเพิ่มยุทธศาสตร์ รุกกลับ สี่ ข้อ ได้แก่ หนึ่ง การค้าระหว่างประเทศกับจีนต้องดูโอกาส วัตถุดิบเครื่องจักร และเทคโนโลยีราคาถูกจากเมืองจีน เพื่อช่วยผู้ประกอบการยกระดับการผลิต สอง ดึงคลื่นการลงทุนของจีน ซึ่งจีนเตรียมรับมือรัฐบาลทรัมป์ ซึ่งการเคลื่อนการลงทุนของจีนมาอย่างมหาศาล และจะเชื่อมโยงกับ เอส เอ็ม อี ไทยอย่างไร สาม ตลาดอาเซียนภาคพื้น ซึ่งอเมริกาคิดถึงประเทศหลักคืออินเดียที่มีประชากรมาก เวียดนามมีแรงงานหนุ่มสาว อินโดนีเซียมีทรัพยากร ส่วนไทยมียิ้มสยามและสังคมผู้สูงอายุ จึงต้องมีการวางบทบาทใหม่และหา partner บุกตลาดอาเซียนร่วมกัน สี่ การใช้แพลตฟอร์มจีนบุกตลาดกลับเข้าไปในตลาดจีน ต้องอาศัยการเจรจา ข้อเสนอแนะทางนโยบาย ห้า กลยุทธ์ การค้าในภูมิศาสตร์เศรษฐกิจโลกใหม่ คือ หนึ่ง บุกสหรัฐและยุโรปแทนที่สินค้าจีน ซึ่งต้องมีการปรับมาตรฐานและมาตรการกีดกันทางการค้า คือมาตรการสิ่งแวดล้อม ซึ่งจำเป็นต้องยกเครื่องในอุตสาหกรรมการผลิตของเรา สอง บุกตลาดจีน ซึ่งมีธุรกิจไทยที่ตอบโจทย์ตลาดจีน เพราะรู้ถึงวิธีทำการตลาด วิธีขายเทรนด์การบริโภค เป็นเศรษฐกิจที่เล่นกับกระแส ขายสินค้าราคาถูก ตอบโจทย์ผู้บริโภคจีน สาม บุกตลาดอาเซียนและเป็นศูนย์กลางอาเซียน เชื่อมโยงภาคพื้นร่วมกัน คือตลาด ซี แอล เอ็ม วี สี่ ยุทธศาสตร์กระจายความเสี่ยงด้วยการบุกตลาดที่ สาม เหมือนที่อเมริกากระจายความเสี่ยงออกจากจีน ส่วนจีนคือกระจายความเสี่ยงออกจากตะวันตก ซึ่งไทยต้องหาวิธีการสร้างอำนาจต่อรองให้มากขึ้น ห้า เป็นยุคของความผันผวนที่เหมือนตุ๊กตาล้มลุกที่ไม่ต้องล้ม คือมีความเข้มแข็ง ไม่ทำในสิ่งที่ไม่จำเป็น ถ้าใช้เทคโนโลยียกระดับการผลิตได้ต้องรีบทำ และพร้อมรับกับวิกฤตที่จะเกิดขึ้น สำหรับหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่ หนึ่ง มีดรสุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานกรรมการหลักสูตรเพื่อการพัฒนาด้านธุรกิจ โดยใช้กฎหมายและเทคโนโลยีมาเป็นหลักในการให้ความรู้ช่วยส่งเสริมแก้ปัญหาให้การดำเนินธุรกิจประสบผลสำเร็จ